แบบอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งกล้องจุลทรรศน์แบบนี้นะครับ จะมีราคาแพง แล้วก็การใช้งานจะซับซ้อนมากกว่ากล้องจุลทรรศน์ที่ กล่าวไปข้างต้นก็คือจะมีความซับซ้อนมากกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ครับ มันจะสามารถขยายภาพได้ถึง สองแสน ถึงห้า ถึงห้าแสน นะครับ เป็นภาพสองมิติ สามารถดูรายละเอียดภายในได้ นะครับ เช่นเดียวกับกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง อธิบายแบบง่ายๆก็คือกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนมันจะมีกำลังขยายที่มากกว่า นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะ กล้องจุลทรรศน์มีกี่แบบลูก สองแบบ หนึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบ ใช้แสง สองเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบ อิเล็กตรอนนะครับ แบบไหนที่ สามารถให้กำลังขยายมากกว่า อ่าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนนะครับ